สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วคือเก่าคือเก่าครับ ตอนนี้อยู่บนมอเตอร์เวย์หมายเลขเก้าเหมือนเดิมครับ นี่ครับ วันนี้อากาศปลอดโปร่ง อากาศปลอดโปร่งดีครับวันนี้ นี่ครับ อันนี้ขาออกนะครับมุ่งหน้าไปธัญบุรี นี่ อันนี้คือขาออกที่จะมุ่งหน้าไป ธัญบุรีปทุมธานีนี่ครับ ช่วงระหว่างแฟชั่นไอแลนด์ นี่ครับ สวยงามครับถนนวันนี้อากาศก็ดี นี่แหละครับ อากาศสวยงามพาพี่น้องดูถนนหนทาง วันนี้อากาศดี นี่ครับอยู่ระหว่างช่วงแฟชั่นไอแลนด์ ครับ นี่ครับพี่น้อง ทางมอเตอร์เวย์ขาออกครับ ที่จะมุ่งหน้าไปด่านธัญบุรี ไปเรื่อยๆพี่น้อง ชมบรรยากาศ ไปด้วยกัน เนี่ยครับถ้าไม่มีการซ่อมแซมถนนต่างๆก็จะรถก็จะไปได้เรื่อยๆแล้วก็ใช้ความเร็วได้ แต่ถ้าเลนไหนเลนหนึ่งที่มีการซ่อมแซมหรือว่ามีการเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย รถ ก็จะติดครับผม บนถนนสายมอเตอร์เวย์หมายเลขเก้า ถนนเส้นนี้ก็จะไปเชื่อมต่อกับหมายเลขหกที่จะ ไป นครราชสีมา หรือว่าโคราชโคราชนี่ครับ นี่แหละครับคือถนนเส้นนี้ ที่จะไปเชื่อมหมายเลขหก นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ สวยๆถ่ายมาให้พี่น้องได้รับชม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ